คืนที่หิมะร่วง นางกลับมาเพื่อล้างบัญชี คืนหิมะแรกของปี โปรยบางราวขี้เถ้าขาวจากสวรรค์ ตำหนักเย็นมืดสนิท มีเพียงตะเกียงน้ำมันสองดวงคุกรุ่นกับไอหนาวที่กัดเนื้อ นางกำนัลที่ถูกเนรเทศ คุกเข่าอยู่หน้าบานประตูไม้ กำมือแน่นจนเล็บจิกเลือด ในนาม นิ่งสู่ หนึ่งในนางข้าหลวงฝ่ายชงชา ผู้ไม่มีญาติ ไม่มีชื่อ ไม่มีสิทธิ์ร้องไห้ในวังนี้ หัวใจของนิ่งซูยังคงภักดีต่อผู้เป็นนายเหนือหัว ที่นางไม่เคยเห็นหน้าใกล้ๆ อย่างจักรพรรดิหนุ่ม จุนยุย และคนที่นางรักเงียบๆมานาน คือแม่ทัพองครักษ์หลวง หลงเจ๋อ ชายผู้ยืนตรงยิ่งกว่าหอคอยทิศเหนือ สายตาเขาไม่เคยมองนางอย่างคนพิเศษ ทว่าความเมตตาเสี้ยววินาทีบนลานฝึกเมื่อสามปีก่อน กลับจุดไฟที่ไม่เคยมอด คืนก่อนหน้าวันนี้เกิดคดีวางยาที่โรงชาชั้นใน หญิงงามตำหนักจันทร์ล้มลงกลางงานเลี้ยง น้ำชาที่ถูกกล่าวหาว่าปนยาออกจากหม้อนางนิ่งสู่ มือของนางสั่นเทา ความจริงคือหม้อชานั้นถูกสลับโดยผู้คุมครัวในนามรับสั่งลับจากท่านพี่หญิงของวังหลังผู้หนึ่ง นิ่งสู่รู้ทันทีว่าไม่มีทางรอด เธอถูกลากมาอยู่ตำหนักเย็น รอรับโทษ เข็มพิษเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในชายเสื้อคือตัวเลือกสุดท้าย หากความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง นางยอมตายเพื่อรักษาความจริงไว้ในเลือด ริมฝีปากค่อยๆขยับภาวนา ทว่าเมื่อเข็มแตะผิว เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นหน้าตำหนัก หยุด เสียงคุ้นเคยคือหลงเจ๋อ เขาเดินเข้ามา สายตาคมกริบฉายแววโทสะที่เก็บงำ ทำไมต้องทำถึงเพียงนี้ นิ่งซูยิ้มทั้งน้ำตา หากท่านเชื่อใครไม่เชื่อข้า ข้าตายเสียยังง่ายกว่า ข้าไม่เชื่อใครทั้งนั้นจนกว่าจะเห็นด้วยตา เขาตอบสั้นๆ สั่งทหารถอดพันธนาการ แล้วหันมาสบตานางนานขึ้นสักครู่ คดีนี้ไม่ตรง นักชงชาฝ่ายในจะเข้าใกล้หม้อชาของตำหนักจันทร์ได้อย่างไร ถ้าขาดตราอนุมัติ ใจนิ่งสู่เต้นแรง ความหวังปะทุขึ้น ทว่าไฟหวังดับวูบเมื่อเงาร่างหนึ่งปรากฏที่ประตู คืออัครชายาเหวินหยู ผู้เลื่องชื่อเรื่องเมตตา เธอถือปิ่นหยกขาว ยิ้มละไมจนหนาว ข้าเอาตรามาเอง คืนนี้อยากให้ทุกอย่างจบด้วยความปราณี คำว่าเมตตากลายเป็นมีดลับ นิ่งซูเห็นปลายนิ้วเหวินหยูเปื้อนผงจางสีหยก ความจริงฉายขึ้นราวแสงฟ้าแลบ นางยังไม่ทันเอ่ย เสียงกลองยามดังรับรุ่ง กองยามลากตัวนิ่งซูออกไป เช้าวันปฏิบัติพิธีลงโทษ หิมะยังคลอเบ้า นิ่งซูถูกกดเข่าบนลานหิน ความผิดฐานวางยา ต่อให้ไม่ตายก็ต้องตาย ขันทีอ่านโองการด้วยเสียงเย็นชา หลงเจ๋อยืนเหยียดตรง สีหน้าขึงขังสวมเกราะพิธี ดวงตาเขามีบางอย่างคล้ายคำขอโทษที่ไม่เคยพูด เจ้าอยากพูดอะไรไว้ไหม เขาถามครั้งสุดท้าย นิ่งสู่ยิ้ม หากมีชาติหน้า ขอได้ลืมวังนี้เสียเถิด แล้วอย่าได้ลืมว่าความจริงไม่เคยตาย คมดาบฟาดผ่านอากาศ ทว่าเมื่อความมืดสนิทคลายตัว กลิ่นชาหอมอุ่น และไอแดดยามสายกลับปรากฏ นิ่งซูลืมตา พบตนเองยืนอยู่ในโรงชาชั้นใน วันเวลาในปฏิทินเป็น ก่อนคืนวางยาหนึ่งวัน หัวใจเธอเต้นแรง รอยแผลบนข้อมือหายไป แต่ความทรงจำคมชัดทุกหยดเลือด สวรรค์หรือชะตากรรมเมตตา นางไม่สนใจอีกแล้ว ครั้งนี้นางจะล้างบัญชี นางเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด คือลมหายใจที่นิ่งที่สุด ขั้นแรก นางสลับใบชาที่จะส่งเข้าตำหนักจันทร์กับใบชาที่ไม่ใช่สายคัง พร้อมทิ้งสัญลักษณ์เล็กๆ ด้วยด้ายแดงผูกหูหม้อไว้หนึ่งเส้น ขั้นสอง นางตามเงาสีเทาของหัวหน้าพ่อครัว เห็นเขาแอบรับซองผ้าไหมจากสาวใช้ตำหนักจันทร์ที่สวมกำไลหยกเฉพาะของอัครชายาเหวินหยู ขั้นสาม นางแซงทำหม้อชาหล่นให้แตกตรงทางเดินที่มุ่งเข้าชั้นใน แล้วคุกเข่าขออภัยกลางลานให้เสียงดังพอให้ทหารยามได้ยิน เมื่อผู้คุมเรียกตรวจตรา นางก็เล่าเพียงครึ่งเดียว ฝากอีกครึ่งไว้กับสายตาแห่งความไม่ชอบมาพากลของพวกเขา ค่ำวันเดียวกัน หลงเจ๋อได้รับรายงานการแตกของหม้อชาและด้ายแดง เขาเริ่มตั้งจุดเฝ้าในเงามืดรอบโรงชา นิ่งซูเดินเข้าตำหนักจันทร์พร้อมถาดใหม่ สายตานิ่ง เย็น ลึก เธอไม่ได้กลัวอีกต่อไป เธอสังเกตปลายนิ้วของสาวใช้นางหนึ่ง ใช่แล้ว ผงสีหยกชนิดเดียวกับเมื่อคืนในชาติที่แล้ว วันนี้อากาศหนาวนัก ชาร้อนต้องเข้มหน่อย นางยิ้ม พลางเทชาใส่จอกฉินมานอ่อน มืออีกข้างสะบัดปลายด้ายแดงหลุดให้ร่วงตกข้างจอก ล่อสายตาคนบางคนให้เผลอขยับ เงียบงันหนึ่งจังหวะ มือสาวใช้แอบเอื้อมไปแตะด้ายแดงอย่างเผลอตัว นาทีนั้น เงาโลหะวูบ หลงเจ๋อพุ่งออกมาจากหลังม่านจับข้อมือไว้แน่น เจ้าจับอะไร สาวใช้หน้าเสีย ควักซองผ้าสีชาออกจากแขนเสื้อ ท่ามกลางสายตาทุกคน เธอสั่น ข้าแค่ ข้าเก็บด้ายแดง ซองนั้นคืออะไร เปิด หลงเจ๋อสั่งเสียงเรียบ ผงสีหยกหอมฉุน เทลงช้าๆบนโต๊ะจันทร์ กลิ่นแทรกจมูกคมเสียจนคนในห้องหน้าซีด ขันทีหน้าขาวเรียบคุกเข่า ผงสะกดเส้นชีพ บั่นปลายลมหายใจอย่างสุภาพผู้ดี ประตูเปิดอีกครั้ง เหวินหยูเดินเข้ามาช้าๆ ยิ้มเหมือนเดิม นี่มันอะไรกัน
หลงเจ๋อค้อมตัวเชิงพิธี องค์หญิง โปรดทราบว่ามีผู้พยายามทำร้ายนางในตำหนักของท่าน ดวงตาเหวินหยูกระตุกเพียงเล็กน้อย ก่อนกลับอ่อนโยนดังเดิม ช่างน่ากลัวนัก อย่าให้สิ่งนี้ทำให้ราชสำนักเสื่อมเสียเลย ส่งคนผิดให้กองพระธรรมนูญเถิด คำว่าคนผิดลอยอยู่กลางอากาศ ทุกสายตาค่อยๆหันมาที่นิ่งซู รอยยิ้มใจเย็นของเหวินหยูพยายามวาดคำตอบไว้ล่วงหน้า นิ่งซูยกจอกชา สายตาเรียบเฉย หากข้าคนผิด เหตุใดผงจึงอยู่ในแขนเสื้อสาวใช้ของท่าน ไม่ได้อยู่ในของข้า เหวินหยูยิ้ม สาวใช้ผู้นี้เพิ่งมาใหม่ ข้าเองก็ไม่รู้เรื่อง เช่นนั้นคงไม่รู้ด้วยว่าปิ่นหยกขาวของท่าน เปื้อนผงชนิดเดียวกัน นิ่งสู่เอ่ยเบาจนคม ยามรุ่งสางวันก่อน ข้าเห็นกับตา ห้องนิ่งจนได้ยินเสียงหิมะหล่นจากชายคา หลงเจ๋อเหลือบมองนิ่งสู่ พยักหน้าให้องครักษ์คนสนิท เขาพุ่งออกไป ตรงไปยังตำหนักของเหวินหยู
ไม่นานปิ่นหยกขาวถูกนำมาวางต่อหน้า มุมหนึ่งติดผงสีหยกซีด แม้เช็ดก็ยังติดรอย วนหยูหัวเราะเบา ในวังชอบใส่ร้ายกันอยู่แล้ว ของเหล่านี้ปลอมแปลงได้ ปลอมแปลงได้ทว่าไทแพทย์ทำได้เพียงชี้ว่าเป็นผงสะกดหายใจ ถ้าจะรู้เส้นทางต้องถามคนสั่ง หลงเจอพูดเรียบในตาพราวดุจคมดาบ เหวินหยูเห็นสายตานั้น ตระหนักว่าคืนนี้แตกต่างจากในชาติที่แล้ว นางเลือกวิธีที่เฉียบกว่า ยกมือเอาปิ่นหยก แทงใส่แขนตนเองให้เลือดไหล ข้าไม่เกี่ยว ข้าจะพิสูจน์ด้วยเลือด แล้วหันวูบไปหานิ่งซู เจ้ากล้าใช้เลือดกันหรือไม่ นิ่งซูยิ้ม เลือดข้า มาเถิด ข้าไม่กลัว เธอเอียงแขนรับคมมีด สายเลือดหยดลงผงสีหยก ขลับกลิ่นคมยิ่งขึ้น ไทแพทย์คุกเข่า เป็นผงตระกูลเดียวกันกับที่พบในรอยปิ่นและในซองผ้า สายตาทุกดวงหันไปที่เหวินหยู นางยังคงยิ้ม ทว่าในดวงตาแผ่ไอหนาว ทุกอย่างจัดไว้เพื่อใส่ร้ายข้า เสียงก้าวเท้าตึงๆ ดังจากหน้าตำหนัก ขันทีจากกองพระธรรมนูญนำตัวหัวหน้าพ่อครัวมา คุกเข่ากลางห้อง มือเขาสั่น ใบหน้าซีด ข้าทำตามใบสั่งจากท่านคนสนิทของอัครชายา โปรดไว้ชีวิตครอบครัวข้าด้วย เงียบงันอีกครั้ง จนหิมะร่วงดังฟุ้ง เหวินหยูถอยหนึ่งก้าวเสียงหวานเย็นวูบหาย โฉมหน้าที่แท้ปรากฏในชั่วพริบตา เจ้าเด็กชงชา เจ้ากล้าดีนัก นิ่งสู่สบตา ในชาติหนึ่งข้าตายต่อหน้าท่าน ท่านยิ้มด้วยคำว่าเมตตา ในชาตินี้ขอจบด้วยคำว่าความจริง หลงเจ๋อเงยหน้า จับตัวอัครชายาส่งกองพระธรรมนูญ ทหารลังเลหญิงสูงศักดิ์เช่นนั้นไม่ง่ายจะจับ ประตูชั้นในเปิดอีกบาน เสียงทุ้มสงบเอ่ยขึ้น ทำตามนั้น จักรพรรดิจุนอุยเสด็จอย่างเงียบงัน ใบหน้าขาวซีดคล้ายคนนอนไม่พอ ดวงตาลึกฉลาดเย็น เขารับรายงานจากหลงเจ๋อเพียงสั้นๆ แล้วมองไปยังนิ่งสู่ ชื่ออะไร หม่อมฉัน นิ่งซูพยักค่ะ เจ้าเห็นความจริงได้อย่างไร นิ่งซูนิ่งครู่หนึ่ง เมื่อใกล้ตายทุกสิ่งคมชัด ข้าเพียงไม่อยากให้ความจริงตายตามข้า จักรพรรดิยุนอุยยิ้มบางจนแทบมองไม่เห็น ความจริงไม่ตาย ทว่าใจคนมักเหนื่อย พระองค์หันไปสั่ง ปลดทอดหญิงผู้นี้ให้บำเหน็จ เหวินหยูถูกนำตัวออกไป เสียงโกลาหลจางหายกับหิมะด้านนอก ทิ้งเพียงลมหายใจหนักของคนที่รอดชีวิต นิ่งซูยืนเงียบ มือยังเลือดซึม หลงเจ๋อมองแผล จังหวะหนึ่งเขายื่นผ้าเช็ดเลือดอย่างเก้กังกัง ทำไมครั้งนี้เจ้ากล้าขนาดนี้ เขาถามเบา นิ่งซูตอบเรียบ ดวงตาแดงวาว เพราะข้าตายมาแล้วครั้งหนึ่ง และข้าจำได้ว่า ตอนนั้นท่านยืนอยู่ตรงนั้น พูดกับข้าว่า ไม่เชื่อใครจนกว่าจะเห็นด้วยตา ข้าจึงทำให้ท่านเห็น หลงเจ๋อชะงัก ดวงตาคมสั่นไหววูบเดียว เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงดาบครั้งเก่าในหิมะครั้งก่อนที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ แต่มันเกิดในหัวใจของเขา เขาก้มศีรษะต่ำ ข้าผิดที่ช้าไป นิ่งซูใส่หน้า ครั้งนี้ไม่ช้า
เรื่องราวควรจบเพียงเท่านี้ก็อิ่มแล้ว ทว่าโชคชะตายังติดหนี้ความจริงอีกหนึ่งข้อ คืนวันนั้นหลังทุกอย่างสงบลง นิ่งซูเดินผ่านลานหิน เงามืดหนึ่งปราดเข้ามาตรงหน้า เป็นสาวใช้ตำหนักจานคนเดิม เธอคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหล ข้าทำเพราะครอบครัวถูกจับเป็นตัวประกัน ข้าไม่ได้อยากฆ่าใคร นิ่งซูนิ่งอยู่นาน ก่อนกล่าวเพียง ไปสารภาพให้หมด และบอกชื่อคนที่ยืนหลังท่าน สาวใช้อาซื่นเขย่าศีรษะ เบื้องหลังของอัครชายา มีเสนาบดีกรมพิธีการคอยหนุน ข้าไม่รู้มากกว่านี้ ชื่อที่พูดทำให้ราตรีเย็นลงอีก นิ่งซูรู้ว่าเงื่อนนี้ยังไม่สิ้น เธอมองหิมะที่ยังร่วง ร่วงขึ้น จุนอือเรียกประชุมลับ หลงเจ๋อรับคำสั่งตรวจบัญชีเส้นสรวงและรายจ่ายของกลุ่มพิธีการ เขาพบว่ามีเหรียญหลวงหายไปหลายถุง ผ่านพิธีสมโภชไร้ความจำเป็น เส้นทางเงินโยงเข้าบ้านเสนาบดี ความจริงครั้งใหม่ถูกดึงจากเฉิดแฉะใต้หิมะขึ้นสู่แสง ขุนนางผู้นั้นถูกปลด สายทางอำนาจของหวนหยูขาดหาย เมื่อเงื่อนใหญ่ถูกแก้ วังหลังเงียบนงอย่างแปลกตา นิ่งซูกลับไปที่โรงชา กลิ่นใบชาที่แผ่ไออุ่นอีกครั้ง บ่ายวันหนึ่ง หลงเจ๋อเดินมาช้าๆ เขายืนมองหม้อน้ำเดือดปุด ชาของเจ้าหอม เขาว่า
ใบชาต้นฤดูหายากนะ เธอรินให้หนึ่งจอก เขารับจอกไว้แต่มิได้ดื่มทันที ในคืนที่หิมะร่วง เจ้าจะไปที่ตำหนักเย็นหรือไม่ นิ่งซูหัวเราะเบา ตำหนักเย็นกลายเป็นความฝันไกลแล้ว เขาสบตา แล้วความฝันใกล้ๆล่ะ นางมองไอชาลอย อุ่นมืออย่างประหลาด ข้าอยากชงชาที่ไม่ทำร้ายใคร อยากเห็นหิมะที่ไม่พาใครไปตาย หลงเจ๋อพยักหน้า ข้าอยากยืนข้างชาที่ไม่ทำร้ายใคร เขาดื่มชาจนหมด ดวงตาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยมีในสนามรบหรือศาลาใหญ่ ข้าขอถามสิ่งหนึ่ง เขาพูดช้า เจ้าบอกว่าตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ความฝัน เจ้าจะกลัวข้าหรือไม่ ที่ครั้งนั้นข้าไม่ช่วยเจ้า นิ่งสู่เงียบก่อนยิ้มราวหิมะละลายบนฝ่ามือ คนเราทำดีที่สุดได้เท่าวันนั้น ครั้งนี้ท่านทำเกินกว่านั้น ข้าไม่ถืออะไรแล้ว เขาเงียบไปครู่ยาว แล้วพูดคำที่แผ่วจนใจสั่น ครั้งนี้ให้ข้าเดินข้างเจ้าได้หรือไม่ นิ่งซูยกจอกชาขึ้นจิบ ริมฝีปากแตะร้อนเพียงนิด ถ้าท่านไม่ลืมว่าความจริงไม่ตาย ข้าไม่ลืม เขายิ้ม เป็นยิ้มที่ไม่ใช่ของแม่ทัพผู้เหี้ยมบนลานศึก เป็นยิ้มของชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งปล่อยดาบลงเบาๆ เพื่อจับมือใครสักคน ฤดูหนาวยังอีกยาวไกล ทว่าในโรงชาหลังเล็กนั้น กลิ่นชาอุ่นขึ้นทุกวัน นิ่งซูชงชาให้คนทั้งวัง เธอไม่ใช่ขุนนาง ไม่ใช่ผู้มีอำนาจ เธอเพียงคนที่กล้าทำให้ความจริงปรากฏ เท่านี้ก็พอ ในคืนที่หิมะร่วงซ้ำอีกครั้ง นางเงยหน้ามองท้องฟ้าขาวโพลนแล้วหลับตา ภาพเลือดที่ลานหินในชาติก่อนเลือนหาย เธอยกมือขึ้นแตะอกเบาๆ ชีพจรเต้นสม่ำเสมอ แผ่วอุ่น เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ จุนอือยืนข้างๆ ไม่พูดมาก เขาเพียงยื่นผ้าคลุมไหล่ให้ หนาว เขาว่า อุ่นแล้ว นางตอบ เรื่องนี้จบด้วยความจริงที่ไม่ตาย และหัวใจสองดวงที่ไม่ทิ้งกันอีก
ถ้าคุณชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Xiaoye Stories ไว้ด้วยนะ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณ คือแสงที่ทำให้ตำนานยังมีชีวิต สวัสดีค่ะ